ให้น้องเนี่ยจับฉลากชื่อขึ้นมานิดนึงนะครับสองชื่อเหมือนเดิมค่ะเชิญค่ะน้องเนยครับ ยึดกันให้ดีนะฮะระวังตัวปลิวนะฮะช่วยคนนะฮะแน่นๆนะฮะเตรียมตัวฮะ one two one two three let's go ตึ๊ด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  let's go โอเค ต้องประกอบด้วยเสียงเพลงไปเรื่อยๆ เอาล่ะจับเลยนะคะสองชื่อ ชีก็ยังชอบทัพพีของชีอยู่นะคะ ชี love นะคะชี love ค่ะ ชีเสิร์ฟค่ะ ชีเสิร์ฟอะไรคะ จะเป็นรายชื่อไหน ใกล้แล้วใกล้แล้ว ง่ายง่าย สวยค่ะเอาสองชื่อเลยนะคะสองชื่อเลยทีเดียวนะคะโอเค Lucky Fan ท่านแรกนะครับ คุณภูนิสา ลิ้มลิขิตอักษรนะครับและอีกหนึ่งท่านนะครับคุณ กันทัก แก่นจันหอมนะครับขอโทษทีนะครับคุณกันทัก แก่นจันหอมนะครับสองชื่อนะครับ Lucky Fan นะครับขอเรียนเชิญขึ้นมาเลยนะครับกติกาเหมือนเดิมแน่นอนนะครับกติกาเหมือนเดิมนะครับ เล่นทุกทีมนะครับ ทีมละหนึ่งรอบนะครับรอบละหมุนสองทีนะครับ มาเลย นี่ก็ Top Spender แจ๋วพี่ครับ เหมือนเดิมเลยนะเรารู้กติกาอยู่แล้วเรามั่นใจได้เลยไม่ต้องห่วงนะครับ Lucky Fan อยู่ด้านนู้นนะคะพร้อมนะคะ Lucky Fan กติกาเข้าใจใช่ไหมคะเข้าใจนะคะ จะให้ฝั่งทีมไหนเล่นก่อนดี Top Spender เริ่มก่อนนะครับ Top Spender ท่านแรกเริ่มก่อนหมุนสองครั้งเชิญครับ ระวังน้องนะระวังน้องเบรกนะมือค่ะมือ เป็นอะไรนะครับจะเป็นอะไร เอาละฮะเหมือนเดิมนะครับเป็น137 Degree Walnut Milk นะครับตอบคำถามถ้าตอบถูกรับไปเลย500คะแนนแต่ถ้าตอบผิดไม่ได้คะแนนนะครับ อันนี้ผมเอาง่ายๆให้พี่เลยง่ายแบบโอเมก้า3เนี่ยไม่ทันถามครับคุณพี่คำถามตะกี้ถามไปแล้ว ถามว่า Walnut Original สูตรนี้เนี่ย ทำมาจาก ถั่วอะไรเป็นหลักเอาแล้ว เอาแล้ว Walnut Original ทำมาจากถั่วอะไรเป็นหลักครับ วอลนะคะ วอลนัทถูกต้องนะครับ รับไปเลยนะครับ500คะแนนนะครับอีกหนึ่งรอบครับพี่เชิญหมุนอีกหนึ่งรอบเลยครับ ไปครับ ปุ๊บเลยเอาแล้ว ได้เป็นหน้าน้องเนยนะครับรับไปเลย 1,000 คะแนนตอนนี้นะ Top Spender มีคะแนนสะสมไปแล้วนะครับ 1,500 คะแนนนะครับต่อไป Lucky Fan เชิญครับหมุนท่านละ2รอบเลยครับรอบแรกครับก่อนเลยครับ เชิญค่ะพี่สาว อ้าวเป็น 137 ดีกรี Pistachio Milk นะครับผมคำถามง่ายๆเหมือนตะกี้เลยครับพี่ จะถามว่าถั่วพิสตาชิโอช่วยดูแล
นั่งพื้นได้ปะ
อวัยวะใดระหว่าง
ฝั่งนู้นอ่ะนั่งได้
หัวใจ นะหัวใจ หรือกระเพาะอาหารเอาล่ะระหว่างหัวใจหรือกระเพาะอาหารตอบ
หัวใจค่ะ
ถูกต้องครับรับไปเลยนะครับ500คะแนนนะครับรอบ2เชิญต่อเลยครับพี่สาว ปั๊บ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 เอาแล้วขยันถามซะด้วยเราเป็นแมคคาเดเมียนะครับแมคคาเดเมียจาก137ดีกรีนะครับ คำถามครับ ถามว่า นมสูตรนี้มีส่วนผสมของวัตถุกันเสียหรือไม่มีหรือไม่ ตอบว่า
ไม่มีค่ะ
ถูกต้องรับไปเลยนะครับ 1,000 คะแนนนะครับง่ายๆนะฮะแค่นี้เองง่ายๆนะครับต่อไป Top Spender เชิญจากคุณพี่ค่ะ สองรอบนะครับ
ไปไหม
เชิญ Top Spender ครับ
กล่องดีไหม
หมุนได้เลยค่ะ
เดี๋ยวก็จุบแล้ว
ไม่ตกแล้วจะขึ้นไป
Walnut Milk นะครับ
เดินเล่นข้างบนหน่อย
ถามเก่งซะด้วยเรา มาคำถามเรามีเยอะครับเอาง่ายๆเลยนะฮะ จุดเด่นของรสชาตินี้คือ หอมนุ่มหรือ light ๆตอบครับ
หอมนุ่มค่ะ
ถูกต้องครับรับไปเลยนะครับ500คะแนนนะครับหมุนรอบสองได้เลยครับพี่ครับ ระวังมือน้องนะระวังมือน้องนะด้านหลังนะปึ๊บปึ๊บ เอาละครับ Pistachio Milk นะครับ Pistachio Milk อีกแล้วนะครับคำถามนี้คือเอาง่ายสุดๆเลย กล่องนม Pistachio original มีโทนสีเขียว หรือสีฟ้าครับพี่
สีเขียวค่ะ
ถูกต้องครับรับไปเลยนะครับอีก500คะแนนนะครับ เอาละฮะ ต่อไปนะครับตอนนี้คะแนนเรารวมมาแล้วสำหรับ Top Spender ต่อมา Lucky Fan มีโอกาสอีก2รอบเชิญครับ เอาล่ะแมคคาเดเมีย Milk นะครับแหม่ขยันออกซะด้วยแมคคาเดเมีย Milk นะครับ ถามเลยนะครับอันนี้เอาแบบง่ายๆเลยว่านมแมคคาเดเมีย ของ137ดีกรีเหมาะกับคนที่แพ้นมวัวหรือไม่เหมาะหรือไม่
อยากไปดูฝั่งเพราะน้อง
ถูกต้อ งรับไปเลยนะครับ500คะแนนนะครับรอบ2เชิญหมุนได้ครับ
เดี๋ยวน้องเฝ้าให้ไป
สักพันนะสักพันต้องถามอีกแล้ว ถามตลอด
เรา ลงเครื่อง
ต่อมาครับเป็นแมคคาเดเมียอีกเช่นเคยนะครับแมคคาเดเมียอีกเช่นเคยนะครับจะถามว่า คำว่า original บนกล่องมีความหมายว่าสูตรดั้งเดิมหรือว่าหวานเจี๊ยบ
สูตรดั้งเดิม
ถูกต้องรับไปเลยนะครับอีก500คะแนน สรุปนะครับผู้ที่ชนะในเกมนี้นะครับได้แก่ Top Spender รับไปเลยนะครับ 2,500 คะแนนนะครับ ส่วนทีม Lucky รับไป 2,000 คะแนนนะครับห่างกันแค่ 500 คะแนนเท่านั้นเองไม่เป็นไรนะครับ เชิญเลยนะครับสำหรับพี่ๆ Lucky Fan นะครับรับไปเลยนะครับของที่ระลึกจากน้องเนยนะครับและ 137 ดีกรีนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนี่คือกิจกรรมฮิวใจสุดพิเศษนะครับน่ารักน่ารักโดยที่ 137 ดีกรีนะครับได้จัดกิจกรรมฮิวใจสุดพิเศษแบบนี้ขึ้นให้กับเหล่าบรรดาแฟนๆนะครับมัมหมีพ่อหมีต่างๆนะครับรวมไปถึงแขกทุกท่านนะครับที่เป็นลูกค้า 137 ดีกรีมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้นะครับทุกช่องทางนะครับและอย่างที่ผมบอกไปนะครับอย่าลืมแฮชแท็กกันด้วยนะครับ Meet and Milk จิบนมฮิวใจกับน้องเนยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งแฮชแท็กนะครับก็คือ 137 degree Butter Bear นั่นเองนะครับ ตั้งเป็นสาธารณะด้วยนะครับเราจะได้เข้าไปชมภาพความฮิวใจนะครับของงานในวันนี้ด้วยนะครับ
ไม่เคยเจอกัน โอ้โหแล้วแบบโกงผมจำได้เหรอ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ Top Spender ทั้งสองท่านด้วยนะครับเดี๋ยวมีช่วง moment ให้แบบว่า กอดอุ่นอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวมี moment ให้ทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้นะครับน้องเนยคะเดี๋ยวน้องเนยทีมงานบอกว่าต้องให้น้องเนยไปพักนิดนึงนะครับขอเสียงปรบมือให้น้องเนยเดี๋ยวเจอน้องเนยกันใหม่นะครับ เดี๋ยวทุกคนได้ขึ้นมาใกล้ชิดกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับให้น้องเนยไปพักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวมีทีมงานคอยดูแลนะครับ เอาละเป็นไงบ้างครับนี่คือกิจกรรมแหมเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะส่วนเสี้ยวหนึ่งนะครับสำหรับมัมหมีนะครับแล้วก็พ่อหมีกับเกมคาร์นิวิลนะครับวงล้อมหาสนุกนะครับเรียกได้ว่าทั้งสนุกสนานนะครับแล้วก็ได้ทั้งความ